ไหนนะ
นี่
<laughs> สวัสดี สวัสดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนเด้อพี่น้องเด้อหลังฝนตกฝนตกแห้งเด้ ฝนตกแล้วก็ยืมรถปูพี่น้อง <laughs> สิไปรับเอา ผู้ใดผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาเพิ่นมาแล้ว
พ่อเจ้าว่าสิ
สิไปรับเอาพ่อพี่น้องเอ้ยพ่อกับอ้ายเพิ่นมา
เออ
มางานดองหลานชายเลาหั้นแหละผู้อยู่บ้าน เมืองอาสาพรพุ่นแหละ แต่ว่าขอให้เพิ่นมาแวะนอนนำข่อยก่อนแล้วมื้ออื่นจั่งสิไปส่งพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นจั่งสิไปส่งเพิ่นให้มาแวะนอนนำคืนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาก็ใกล้ครัวเซแหละแล้วก็เลยสิไปรับเอาเพิ่นเซโน
ไก่ประเทศในสิได้ ไก่ปักซ่อง
ปากซองพี่เออแม่นติเนาะ
จะดีใจบ่ ตื่นเต้นบ่
ใกล้ปากซองมหานาคก็คือ
บ่ได้
ข่อยบ่เมื่อยามมาจากเทื่อแล้วได้มาเองซะพี่น้องเอ้ยเราอดบ่ไหวแล้วอยากมาเห็นร้านนั่นน่ะมังแล้วมาเองพี่น้องข่อยบ่ได้เมื่อเพราะว่าเขาโทรบอกแล้วว่า ร้านใหญ่เป็นปีเลยจังสิเมื่อแต่เลยได้ มาโทรมาบอกภาษาว่าสิไปเด้อเด้อค่ะว่ามา อ่าเดี๋ยวสิมาแวะนอนนำเขาเลยว่า ครั้งแรกแล้วว่าสิไปนอนนำอ้ายพี่น้องแล้ว แล้วก็มันกลายบ้านเขาไปพี่น้องเอ้ยมันสิค่ำหั้นนะเขาก็เลยให้เราลงเชโนแล้วสิไปหาเอาเรามานอน พักผ่อนมื้ออื่นยังไปต่อหั้นนะพอเราเฒ่าแล้วนั่งรถบ่เคยนั่งรถมาเท่าหลายปีแล้ว
จะตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเอ้ยเขาจะไปซื้อที่นอนมาปะไว้แบบต้อนรับแล้วอย่างดีนะ
อัน ฮะ <laughs> จะมีแนวกินอยู่แล้วกินแล้วบ่
มีแล้วพี่น้องเอ้ย ปูแล้วไปซื้อเรียบร้อยแล้วต้มไว้ท่าพ่อน้องมาอยู่ เดี๋ยวข่อยสิไปรับ <laughs> ตื่นเต้นเด้พี่น้องเอ้ยพ่อข่อยบ่ทันก็เราเราเคยมาสวรรค์ตั้งแต่คราวข้อยยังน้อยข้อยจื่อได้ว่าคราวร้องอ้ายพู้นข่อยก็จนใหญ่จนมีแล้วหม้องสิบปลายปีพู้นแหละเลาบ่ทันเคยมาสวรรค์จักเทื่อจนเฒ่าแล้วแล้วมามื้อนี้เลามานี่เลาสิเมื่อยแล้วคนจากเจ็ดแปดสิบนั่งรถ สามสี่ร้อยกว่ากิโลพี่น้องสิบ่ให้เมื่อยได้ใดขนาดเราเฒ่าเออเราหนุ่มเราไปนั่งรถไกลเรายังเมื่อยน่ะก็เลย สิไปเอาเลามานอนนำซะพี่น้องเอ้ยอีโตนเลาให้เลาพักผ่อนเปิดพัดลมถังใส่เย็นๆแล้วก็แบบต้อนรับอย่างดีเลยนะพี่น้องเอ้ยแบบข้อยก็ตื่นเต้นแบบพ่อข้อยมาหั้นนะข้อยก็คิดฮอดเลาอยู่ครั้งแรกว่า เกี่ยวข้าวแล้วผู้ใดจั่งสิพาหลานเมือเดี๋ยวเลามาเองก็เลยดีใจหลาย ให้เลามานอนเรือนข้อยไปซื้อที่นอนพี่น้องเอ้ยมาให้เลานอนโดยเฉพาะแล้วพี่น้องเอ้ยไปซื้อกับเตารีที่นอนอันหนึ่งแล้วก็เตรียมบ่อนนอนจัดเตรียมเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง
จะดีใจให้เหรอ
ดีใจตื่นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย
ในครบรอบสิบปีแล้วนั่น
เออเกือบมาป๊าเราก็หกเจ็ดเดือนแล้วมาตั้งแต่ยังบ่ทันได้ออกลูกพุ่นลูกใหญ่จนได้ห้าเกือบห้าเดือนแล้วสี่แล้วติ
มันกินหลายปานนั้นใช่บ่แม่ อ่า
ย่าป้อนข้าวลูกพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวไปนี่
ข้อยจะไปหาเอาพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าหามลำ
<laughs> พ่อเฒ่า
ข่อยสิมาพ่อเฒ่าหำลำท่านผู้ชมเลยก็คือเราก็มากันฮอดแล้ว เราเฒ่าแฮงแล้วเดี๋ยวข่อยจัดการเราเอง
ไปยืมรถปูหน่อยเด้อ <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยต้องเอารถไปนี่ได้ไปหาเราขาขี่รถทนไหลมันเต้นเต้นลายก็ได้ขี่รถ
มื้ออื่นก็ยืมรถตู้แล้วไป
นี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราสิไปกันเด้อฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยแต่เบิ่งทางนี่สิเจือกใส่เจือกครัวอยู่นะมาไปกันโอ้ยเอากระจกขึ้นก่อนพี่น้องอ่ะมันเจือกขึ้นบ่ได้เออ
เจ้าก็ดีใจหลายบ่
แบบข่อยก็ตื่นเต้นพี่น้องเอ้ยแบบดีใจนะคันแม่มานำก็ดีอยู่ดอกแต่ว่าพอเพิ่นมากับอ้ายแม่มาบ่ได้ค่าค่าแม่เฒ่าค่าแม่แม่ตู่หั้นนะพี่น้องแม่ของแม่หั้นนะเพิ่นอายุเก้าสิบปลายกงโกกงโกยคันสิมาปาก็บ่ได้ก็เลยพอมากับอ้ายสองคนบัดนี้มากับอ้ายแล้วข่อยก็เลยสิแวะเอาให้เราสิพาเราไปยามลูกยามเต้าเราเพราะว่าคนเอาลูกเอาเมียอยู่พี่ก็สามสามคนลูกแล้วพี่น้องก็คอยแล้วก็เอื้อยคอยแล้วก็อ้ายคอยเอื้อยคอยก็เอามีเอาผัวอยู่ลงมาแง่วไกลๆกันก็คอยนี่แหละบัด
แม่ ผู้ได้ลูกได้เนาะ
อืมผู้ที่คอยผู้ที่ไรลูกคอยทายลงหั่นแหละและอ้ายคอยก็เอาเมียอยู่เมืองอาสะพอนบ้านนู่นย่างพี่น้องเอ้ยคอยก็ได้ตื่นเต้นจักน้อยพี่น้องอีดีพุ่นแหละแบบตื่นเต้นแห้งนะแบบละมา
กับเราบ่เคยเห็นเห็นเดือนเท่าจักเทื่อ
เที่ยว ตื่มแล้วบ่เคยแต่แต่เอาลูกเอาผัวแล้วก็บ่เคยมาบ้านผัวเขาจ้า
บ่เคยมายาม
เทื่อ
อ่ะ
บ่เคยมายามพอลองไม่ลองทั้งนี้บ่ทันเคยเห็นกันเลยนะแต่มันไกลกันโพดพี่น้องเอ้ยคันเวียงบ่จำเป็นแล้วก็สิบ่ได้มาหรอกค่ารถก็แพงเด้ทางก็ไกลบ่เนี่ยสามร้อยโลนี่ก็สิบ่ว่าหรอกอันนี้มัน สามสี่ร้อยโลพี่น้องเอ้ยแต่ไต่หอนเนื้อแต่เนื้อหอนไต่นะก็เลยหาเนี่ยแซ่บๆตอนรับเราพี่น้องเอ้ยปูก็ไปซื้อหนองงัวพี่น้อง <laughs> ซื้อหนองงัวมาแต่ตอนเที่ยงก็ต้มใบจนเปื่อยคักแน่เด้อเพราะว่าพ่อข่อยแล้วบ่ได้เราอยากกินหนองงัวเราเคยบอกกับข่อยว่า
เพื่ออยู่ดอกลูกมันนะ
อยากกินหนองงัวแต่ว่าอยู่บ้านห้วยไผ่ข่อยมันบ่ค่อยมีงัวบ่มีหนองนะพี่น้องเราก็เลยบ่ได้กินแล้วเรามาหาข่อยตั้งที่ข่อยก็สิให้เรากินแบบเต็มที่พี่น้องเอ้ยเท่าไรเรามาพ่อแม่มายามไผสิบ่ดีใจพี่น้องเอ้ยก็ดีใจแล้วนี่แต่ว่าเฮาก็สิไปหาเพิ่นเพราะเพิ่นกายปากซองมาหาน้ำมาได้แหละพยายามโทรนำเพิ่นอยู่หันย่านเพิ่นอ่านบ่จักบอกเขาล่ะ <laughs> แล้วก็บ่ได้ปื้อปานนั้นดอกพี่น้องเอ้ยด้านใหญ่แล้วก็จนเฒ่าแล้วแล้วก็เคยมาเทื่อนึง
เราก็เคยผ่านสงครามโลกมาแล้ว
เออแล้วเคยผ่านสงครามมาแล้วแต่ว่าแต่ว่าย่านแล้วหลงแล้วลืมแล้วเฒ่าแล้วนะอือย่านแล้วอันนี้หันนะก็ได้เป็นห่วงแล้วจังน้อยพี่น้องเอ้ยก็สิไปหากันแล้วก่อน
ยานเราหลงในเมืองติ ยานเราเมื่อยแหละ
เพราะว่าแล้วกายปากซองมาหาหนามมาแล้วกะผู้ดีข่อยก็แล่นรถไปสนุกกะสิบกว่าลักก็เขาก็แล่นมากกันนะสิพอๆกันหันนะพี่น้องบ่ได้ทาหึงคันทาก็ได้แต่ว่าตอนเห็นเรานี่นาสิมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตอนนี้หาโมงปลายเกือบหกโมงแล้วตะเว้นสิตกลิ้นแล้วก็เลยบางที่คันบ่ได้เห็นตอนตอนไทยอ่ะเราขึ้นรถก็สิได้เห็นตอนอยู่เฮือนพี่แหละหันนะคันว่าบอกพี่น้องไปก่อนหั่นแหละทางไปพี่น้องเอ้ย ฝนตกแบบแห้งอะดีมื้อนี้แบบจากจากจากเลยนี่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 ยังบ่แม่นทางเปื้อนนี่ทางหัวทางเปื้อนนี่โอ้ย
แต่ว่ามันปวดเปลื้อกันฝนตกแห้งอะ
รถเฮาผัดรถต่ำเลยพี่น้องมันบ่แม่นรถฮอนไดรถฮอนไดโอ้ยบูไปเลยบ่ต้องย้านอันนี้รถผัดรถเตี้ย
มื้ออื่นนี่กันเบิ่งน้ำมันคัน วันนั้นเราเอารถใดได้ไปเจ้าก็นั่งอยู่ได้
โอ้ยจะขี่ตกหัว
ดีรถฟูตะกวงดีแล้วขาแล้ว ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นหลายพี่น้องเอ้ย
ก็ยังตื่นเต้น แล้วว่าจะไป พอเท่าข่อยแล้วว่าจะไปแว่อันลุงก้อนแว่ลุงข่อยก่อนแล้วข่อยว่าแนวใดก็มาแว่ข่อยก่อนแนวใดก็ข่อยว่า บ่ยอมนะข่อยบ่ยอม ข่อยสิให้กินแนวแซ่บๆรสเป๊ปซี่บ่อยาก
เอฟ ซี ดิพอแล้วกินเบียร์บ่ได้ได้เนาะ
เราอยากเป๊ปซี่แล้วเราเคยกินเป๊ปซี่ที่พัดลมอีกตัวนึง ชื่อมันต่างชื่อมาไว้เลย
แบบจะทุ่มเทแบบว่าจะ ซื้อแนวใหม่ๆให้พ่อเฒ่าเลยติ
เออ เออสีเรียกสีเรียกสีเกลือแล้วนะเรามา
<laughs> สำไก่เนาะ
เออเรียกเกลือแล้วหรือว่าต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยนะท่านผู้ชม ก็คือ เป่าลี่เดียวซี รับปะเท่านี่ก็ครั้งแรกในชีวิตของเราแหละที่เห็นเทือนว่าโอลี่
เราเออเราบ่ทันเคยมาเห็นเนาะ
จากเป็นดองกันเป็นดองกันนี่บ่เคยเห็นจักเถื่อเลยมีแต่พ่อคอยไปเราบ่เคยมา แล้วก็พันสิมาลิ้นน้ำดองแล้วแล้วบัดนี้ เราก็จักลองแล้วแล้ว ปล่อยให้ลูก
รู้จักหวานเมืองเลยเนาะ
ปล่อยให้ลูกสาวมาอยู่พี่ก็หลายปีสามสี่ปียังไม่ได้เคยเห็นจักเถื่อสถานที่ว่าลูกสาวอยู่เป็นใดเป็นตายไร้ดียังแนวใด
จักหมูตัวว่าทุกข์หรือสุขกะติ
เออจังหมู่ตัวว่าทุกข์หรือหั่งทุกข์หรือสุข กะเบาลีก็บ่ได้เฮ็ดให้ผิดหวังดอก เบาลีก็ จิตใจดี แฮ่ฮ่ฮ่ แป๊บหนึ่ง
เออ
เสียดายแต่ไม่ใช่สีบ่มานำเนาะ
เออ แม่ยายซีละค่ะแม่เฒ่าค่ะแม่แม่เรา เพราะว่าเรา ครั้งแรกตอนเฮาพาตัดเล่ว่าเราสิมานะคะบ่ให้เรามาเด้เพราะมันกำลังสนตอนนั้นเนาะเฮาก็พาตัดยังห้องนอนอยู่ในห้องผ่าตัด
เออเฮา ว่าง่ายเฮา บ่
เราก็พัดสิมาหั้นนะเออเฮาตอนรับเพิ่นบ่ได้แล้วเฮาไปรับเพิ่นบ่ไหลนะเนาะ
ต้อนรับเพิ่นเป็น
สมมุติว่ารถเพรถอีสังเอามารับมาแหน่สิไปได้ได้ตัวเองผ่าตัดอยู่ในห้องพวก หั้นนะพี่น้องก็เลยบ่ให้เรามาบาดมีโอกาสก็เลยจังสิให้เรามายังสิมีโอกาส มาหากันไปหากันอยู่ดอก
เดี๋ยวจะไปซื้อของท่าแล้วพ่อ
ไปกัน
ซื้อของไว้กินมื้ออื่น ไปว่าแล้วสิอยู่เนาะแต่คืนเดียวนี่เนาะ แล้วเราก็ไปนั่นอ้ายไปบ้านอ้ายแล้วเราจัง ว่าง่าย แล้วเราจังอัน มาบ้านเขาอีกเนาะ
อืมมาบ้านเฮาเด้อ
แล้วจังให้เรามานอนนำอีกคืนนึงแล้วจังเมื่อช่วงไทยรถให้เรา นะเพนไปอ่ะ
ไปนั่นแหละ
เออไปว่าให้เราเป็นนอนเรือเนาให้เรานอนสองคืน เพราะว่ามือฮื้อผู้ดองกันนะ
แล้วก็ไปนอนเฮือนไอ้โทก็สองคืนคือกัน
คืนเดียวหรือสองคืนบ่
สองพอมืออื่นนี่เราต้องไปนอนอยู่พุ่นเด้
อ่าโอเคโอเค
ก็มือฮื้อมือดอง เนี่ย
นั่นแหละครับ
โอเคพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวจะไปซื้อของเตรียมไว้
นี่พี่น้องเดี๋ยวจะไปซื้อพัดลมพี่น้องเอ้ยเพราะมันร้อนอากาศมันร้อนว่าจะซื้อพัดลม แล้วก็ที่นอนมันซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวทุ่มเทให้มาเจ้า
<laughs> แบบพื้นแห้งนะคอยแบบจัดเตรียมเรียบร้อยแบบห้องน้ำห้องในก็ล้างมาเรียบร้อยนะคอยก็ได้
จะล่างหัว
แบบอืมล้างมาเรียบร้อยเฮ็ดซ้ำแขก แบบแขกเมืองไกลเมืองอื่นสิมายามเลยนะพี่น้องพ่อเฮาเองฮะก็แห้งตอนรับอย่างดีแล้วพี่น้องเอ้ยพ่อเฮาอยากให้เพิ่นมาอยู่
อยากให้เพิ่นมีความสุข
คันเพิ่นมาเห็นลูกแบบว่า มีเฮือนอยู่แล้วบ่มีห้องน้ำขี่แล้วบ่เพิ่นกับพื้นแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยพอเพิ่นบ่ขอหยังหลายหรอกก็ได้มาเห็นหม่องอยู่ลูกว่า มายามมาเที่ยวลูกต้อนรับอย่างดีบัดนี้เพิ่นกับความสุขสิหาไสบ่ได้อีกแล้วหั้นนะพี่น้องเฮ็ดให้ เพิ่นมีความสุขข่อยเองก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย
ซื้อบอลนุ่มๆมาปูให้เราเนาะ
เออ ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวไปหอนแล้วข่อยสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีเด้อ โอเคโอเค ก็โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาแวะเติมน้ำมันป้าเธอน้ำมันเมิดพี่น้องเอ้ยไปปตทก็เบิดซันอยู่น้ำมันโดตัวเองสิเบิดยังมีเดือปั๊มเดียวยังมีน้ำมันเดือพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าโชคดีของข่อยแล้วยังมีน้ำมันใส่อะ
ใช่ยูทูบเบอร์เบิดน้ำมันไม่เป็น
ขี่ไปปตทเพิ่นกวักมือออกว่าบ่ได้เบิดแหละ ยังเหลือปั๊มตัวนี้ปั๊มเดียวคิดว่าคันบ่มีปั๊มนี่มันได้จูงรถได้อยู่นะ ยังดีเพิ่นมีให้เติมให้ก็เลยเติม น้ำมันก่อนข่อยจนสั่นไปว่าสิบ่มีน้ำมันนะฮะ รถตัวเองพอน้ำมันสิเบิดล่ะ ก็ถือว่าโชคดีหลายพี่น้องเอ้ย
ยังโชคดีสิใช่สองแสนห้า
หยันบ่มีเนาะ มึงตีรถขนาดมาต่อกวนเฮาอีดิ
ใช่อีกไปจ้างให้แสนหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่กันเนาะ ปั๊มปตทเพียงแค่ขนาดที่มีดอกมืออื่น
อืม เติมน้ำมันพี่น้อง
ลิตรลิตร สิบสามลิตร ไปได้เป็นร้อยโลแล้วโอ้ยประหยัดแล้ว อ่าขอบใจขอบใจเยี่ยมเยี่ยม
ไปแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย ยังโชคดีว่ามีน้ำมันในปั๊มเลย ปานนั้นจะกลายว่าไป ข่อยยังว่าข่อยเห็นรถเก๋งต่อกันอยู่
อ้าวรถเก่งแค่นั้นไปต้นหักเขาดิ
เออ
<laughs> เจ้ากระจือเขาปะจ๊ะ
จาก
เนมคักแท้หรือว่าเห็นเขาเติมสองแสนห้าบ่สองแสนห้าแล้วรถเขาบักใหญ่ๆ เติมเลย
ก็เริ่มค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยแถวสนุกก็ได้นี่ เริ่มมืดสิมืดแล้วล่ะ
ไปเด้อนี่
เออ
นะ เนาะ
เออ นี่มืดแล้วพี่น้องเอ้ยมากันนะ ได้เติมน้ำมันจักหน่อยนี่เพราะว่า จนบ่กล้าเปิดแอร์พี่น้องเอ้ยจนเอากระจกลงเพราะน้ำมันมันสิเบิดประหยัดน้ำมันแบบขี่แบบมันหลังหืดหืดหืดคือสิเบิดหั่นนะแล้วก็เลยพาวปิดแอร์ไว้แล้วก็เอากระจกลง
พ่อ พ่อปู่เคยเบิดน้ำมันสองเทื่อ
ปูเคยขี่เมืดน้ำมันคักพี่น้องจนได้จอดแล้วไปซื้อมาถอกใส่พี่น้องเอ้ย
จอดแล้วแล่นยังย่อมเลยฮะ
เออ น้ำมันน้ำมันอึดเดี๋ยวนี้พี่น้องเงินมันเฟ้อหลายน้ำมันมันอึด คนขี่ส่วนมากก็แอสสั่ง บัดนี้อีสั่งรถ
ได้จ้างขาด
อืมแอสสั่งขาดเด้พี่น้องเอ้ยขาดปั๊ม บางปั๊มให้จนได้ปิดไว้เลยจนบ่ได้เปิดจักเทื่อพุ่นนะ
มีน้ำมันเนาะ
นี่นะปั๊มปตทนี่หมดพี่น้องเอ้ยเขามาเขาแล้วพุ่นน่ะเบิด จะมากลับไปเติมอยู่ปั๊มตัวนั้น พี่น้องเอ้ยยามแล้งกะ
มีรถ มีรถหากบ่มีน้ำมันน่ะคนของมือนี่รวยซำใดก็บ่มี
เออ <laughs> บ่ได้ขี่นะมีน้ำมัน
น้ำมันใส่ เออ โอ้น้ำมันขาดปั๊มแต่ว่าพ่อจะจ้างมาฮอดใส่เนาะ
เออ โทรไปกับบ่ติดได้พี่น้องเอ้ยปิดเครื่อง
เดี๋ยวจะไปตลาดแรงก็ไป
เดี๋ยวไปแวะตลาดแล้วนะสิบ่ทันมาหอดแล้ว โอเคพี่น้องเอ้ย มืดคักแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ค่อยเงิน
หกโมงปลายละ ยังโทรหาพ่อบ่ติดอยู่จะเพิ่นปิดเครื่องแบตเบิด
โอเคท่านผู้ชมเกือบบ่มีน้ำมันใส่เลย เกือบพาลูกพาเมียอึดหิวเลยข่อย
คำแห้งเลยพี่น้องเอ้ยมืดเลย เดี๋ยวสิไปรอตลาดจักหน่อยตลาดแรกนะสิไปหาซื้อ ของเล็กๆน้อยๆนี่นะพี่น้อง เมื่อให้สู่เพิ่นกิน แต่มันยังได้ของเล็กน้อยๆกะ ตลาดก็เริ่มวายแล้ว ตลาดก็เริ่มวายแล้วมันโอ้มันจะมันมา อ่ะมิ้นเด้ ของเดิมบ่มีเลยนะมันคำเลย บ่ค่อยเห็นนะพ่อเอ้ย ก็โอเคพี่น้องเคยเห็นอยู่บ่ มาทาพ่อตั้งแต่ ตะเว้นเตอเอิดแต่หกโมงตอนนี้ก็ได้หนึ่งทุ่มครึ่งเกือบสองทุ่มแล้วรถเราตายรถโดยสารเพิ่นตาย แล้วก็ต้องเปลี่ยนเบรกเปลี่ยนอิหยังแล้วข่อยก็ติดต่อหาบ่ได้แบตเบิดพี่น้องเอ้ย แบตเบิดติดต่อแต่โอดีติดต่อหาจะบ่ได้อยากหายแล้วบัดนี้จมอยู่โพยโพยอยู่ผู้เดียวเพิ่นแล้วแล้วก็ไปขอสากแว่นในโดโทรกลับมาว่า กำลังสิออกรถประสานอยู่หลักสามสิบห้าพี่น้องเอ้ยยังอีกสามสิบห้าหลักยังสิมาฮอดเชโนเอ้ย ต้องทาแล้วเพราะว่าเรา รถคันมันตายแล้วมันคำเด้พี่น้อง ก็เดี๋ยวให้เรามาก่อนซะเพราะว่ามันยังอีกสามสิบห้าโลพุ่นก็สิเป็นชั่วโมงพุ่นบ่จักประมาณนั้นพุ่นแหละหรือครึ่งชั่วโมงพุ่นแหละก็โอเคพี่น้องเอ้ยรอต่อไปอีกหั่นแหละจะน้อยตามเรามาฮอดคันสิเมื่อปลาเราใส่แล้วนอนอยู่ใช่
เกินก็บุยพวกกีบนะฮะ
เงินติดถุงก็บ่มีพี่น้องเอ้ยมีเงิน สามสี่ แสนสองคนค่ารถก็เบิดแหละจักสิได้กินข้าวหรือบ่ล่ะก็หลายก็รอเราต่อไปพี่น้องให้เรามาฮอดจังสิให้เบิ่งอีกทีพี่น้องรถมาจอดแล้วบ่ฮู้ว่าสิแม่นรถคันนี้บ่หรือบ่เด้อเพราะว่ารถเพิ่นบอกว่าอยู่คิวเซนูว่าซั่นหากจักสิแม่นหรือบ่แม่นก็รอเบิ่งเพิ่นลงจากรถก่อนรถเพิ่นสิบ่เข้าคิวนำมาถ้าบ่แม่นก็รออีกคันต่อไปพี่น้องถ้าแม่นก็ดีไปเพราะว่ารถเข้าคิวนี่สองคันน่ะยังบ่แม่นคันที่สองก็แม่นละคือบ่ทันเห็นลงมาจักเทื่อสงสัยบ่แม่นน่ะมาพี่น้องเอ้ยคันแม่นแล้วต้องลงมาแล้วป่านนี้นี่บ่ทันเห็นลงซ้ำเดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องว่าสิแม่นบ่หรือบ่ข่อยมานั่งจอดรถท่านี่ก็มาเฮิงแฮงได้เป็นตั้งแต่สิบแปดโมงพู้นตอนนี้ยังสองทุ่มแล้วยังบ่ทันเห็นอยู่ข้อยคิดว่าสิบ่แม่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เห็นนี่หรือยังสิเป็นอีกคันใหม่บ่บ่แม่นน่ะมั้งบ่ทันเห็นลงจากรถซ้ำบ่แม่นน่ะมาพวงเอ้ยคันนี้น่ะมาพวงนี่คันนี้บ่แม่นนั่นแหละบ่เห็นพี่น้องคันที่สองบาดนี่คันตัวนี้บ่แม่นแล้วละเบิ่งคันนี้อีกก่อนหาว่าแม่นคันแม่นก็แม่นคันบ่แม่นก็คันสุดท้ายเลยนะข่อยเบิ่งนี่นี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกำลังลงแต่รถแม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้วพวงพวงเอ้าเอ้าวู้วู้พี่เอิบเอิบพี่นะมาค่ะมาแล้วมาแล้วกำลังมาหอนพี่น้องเอ้ยรถระวังค่ะรถเลยรถรถเลยมาแล้วพี่น้องเอ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่มาเบื่อเอ้ย
เป็นอะไรจังมาหึงหยิงแท้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มาหอดแล้วพี่น้องเอ้ย
พ่อใช้จะไปย่างข้างทาง
เห็ดกังเกะอยู่
เบรกเสีย
มาถาตั้งแต่หึงเลย
โอ้ยหึงแล้ว
มาแต่หกโมงหัว
เบรกมันอ่ะนะ
ฮะ
แล้วมาย่างจ้องอยู่บ้านเนี่ยเป็นอะไร
เมื่อยจะพ่อ
เฮ้ยมาขัดขาเนี่ยนั่งเห็นไหน
เอา
มันมืดพี่น้องเอ้ยบ่เห็นคักปานใดเพิ่นกำลังมาหอด
รถดีป่ะรถง่ายเข้าอาบน้ำนอน
มาว่าไปสูบยางรวมไปกับสูบยางรวมวะ
สูบยาก่อนนะแม่สะ
ตัวยายพ่อก็ได้ลูก
ขี่รถเมียเขายังไม่สูบยาเลย
คือบ่เปิดไฟโทรศัพท์เนี่ยกว่ามันบ่ได้เห็นอันเหมือนแฮะ
เราเมื่อยแล้วฮะตัวใหญ่อะ
เมื่อยแล้วยางกันเกะกันกะว่าสิไปลงครัวเซฮะว่าเที่ยงคืนก็บ่ฮอด
โอ้ยบ่หัวหรอก
ปานนั้นอยากไปลงครัวเซจะสิไปง่วงขี้อยู่ซะซ้ำออกมาแต่บ้านในโทรก็บ่เท่าใดอันนี้ล่ะ
อ้าวเนี่ย
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยนี่อ้ายข่อยมาฮอดแล้วนี่นี่จะเป็นพ่อข่อยแล้ว
เมื่อยวะ
เมื่อยบ่นี่
เหนื่อยแล้วนั่งรถ
เออมาแต่แต่ออกรถแต่เช้าพุ่นติ
แต่เจ็ดโมง
เออเจ็ดโมงนี่ก็สองทุ่มแล้วยังบ่ทันได้กินข้าวส่ำใดนี่เนาะ
<laughs> บ่แล้ว
เออเดี๋ยวมื้อหากินข้าวข่อยมาท่าแต่ตะหึงแหละคิดว่าแบตเบิดก็บ่โทรมาบ่โทรบอกโทรอีสัง
เบ็ดเบิร์ดกับสามรถเขาสั่น
นี่แหละพี่น้องเอ้ยแล้วมาฮอดแล้วเชิญแล้วขึ้นนั่งรถแล้วเดี๋ยวสิเปิดแอร์ให้ขี่มื้อหาอาบน้ำอาบในพุ่นนี่
ฮะ
นี่รถเพิ่นก็
พูดแล้วก็ได้ค่ะรถนี้
มานี่ตาโอเดกะ
กูละแสน
ถึงสิเบิดตีเงินหน่อยอยู่เรือเงินที่เนาะ
เบิดเงิน
ว่าจิป้ายเดี๋ยวเพิ่นหานอนโรงแรมเลยมันขึ้นไปขึ้นมาคือเรือเงินจะกี้มันนี่วะ
เออก็มาฮอดนะก็โอเคพี่น้องเอ้ยบาดนี้
ไปลุกมาดิ